หาของกินนะครับ
ได้ย่างเอาไว้
อุ๊ยกินแรง ได้หน่อไม้ ได้บักหุ่ง ผักหลาย
ไปไหนล่ะลูกอ่ะ
หาของกินครับผม เมื่อกี้ได้ ผักแล้วก็มาดูของหวาน น่ากินทั้งนั้นเลยครับผม คนเยอะมากครับ กินเยอะครับ คนเยอะมาก วันนี้คนเยอะมากวันหยุด
หอยนางรมจ้าชิ้นละ80 บาทจ้า
คนเยอะมากครับวันนี้วันหยุดนะครับ ของก็ขายดีมาก จะถ่ายวิดีโอนี่ถ่ายไม่ได้เลยคนเยอะ เยอะเกิน ตอนนี้ถึงกับต่อแถวซื้อเลยครับ คนเยอะ ส่วนผมก็มาได้ของหวานนะอยากกินของหวาน มีให้เลือกเยอะแยะมากเลยครับ อยากกินของหวานก็มาซื้อแตงไทยนะครับ
อันไหนจ๊ะ ถุงเท่าไหร่ 25จ้ะ
ตลาดถนนคนเดินเซาะกราวบุรีรัมย์นะครับ จะเปิด นะครับทุกวัน เสาร์อาทิตย์นะครับผมช่วงประมาณบ่าย3 โมงถึง4 โมงขึ้นไปนะครับผม2-3 ทุ่มนะครับ คนเยอะมากครับ ใครมาบุรีรัมย์ก็ลอง มาเที่ยวดูได้นะครับผม มาเดินเลือกซื้ออาหารการกินได้มีเยอะแยะครับเสื้อผ้าทุกอย่างมีหมดครับผม ร้านค้าเยอะแยะครับผมอาหารการกินมีทุกอย่างครับ มีที่นั่งให้นั่งกินด้วยครับ ครับ นี่เป็นวันหยุดนะครับคนเดินเยอะมากนะครับผม ของน่ากินมากครับส้มตำไก่ย่างมีหมดครับ นะครับซี่โครงหมูอบนะครับ มีเยอะแยะกับข้าวครับผม ใหม่นะครับผม เขาทำจัดสถานที่ให้นั่งเล่นใหม่นะครับ เพิ่งเปิดได้ประมาณสัก2 อาทิตย์ครับเนี่ย นะครับผมมีสถานที่ ให้นั่งเล่นแบบอย่างเยอะเลยครับผมบรรยากาศดีมากครับผม ครับ บรรยากาศชิลๆครับ ครับ ยาวมากครับผม สำหรับใครที่มาเที่ยวบุรีรัมย์นะครับผมก็อย่าลืมแวะมานะครับผม ถนนคนเดินนะครับ ถนนเซาะกราวนะครับผม เขาจะเปิดทุก เสาร์อาทิตย์นะครับ ช่วงประมาณ3 โมง 4 โมงเย็นขึ้นไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ